คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆบริหารพอร์ตยังไงไม่ให้พังตอนพลาดนะครับแน่นอนว่าหลายคนที่เป็นมือเก่าเนี่ยก็จะรู้วิธีการบริหารพอร์ตกันอยู่แล้วเนาะหรือบางทีเนี่ยคนที่เป็นมือเก่าเนี่ยยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องบริหารพอร์ตยังไงนะครับก็แน่นอนว่าสามารถมาดูคลิปนี้เพื่อเรียนรู้วิธีการบริหารพอร์ตอย่างถูกต้องได้เลยนะครับอย่างแรกนะครับคือเพื่อนๆต้องมีกฎ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อไม้นะครับอันนี้เนี่ยเป็นกฎที่ค่อนข้างจะสำหรับคนที่อยากจะอยู่ในวงการ crypto ไปยาวๆเนาะเป็นคนที่ไม่ต้องการที่จะรวยแบบหวือหวาแต่ก็อยากจะได้กำไรเรื่อยๆเนาะกฎนี้เป็นกฎที่ว่าคือเวลาคุณตั้ง stop loss เนี่ยไม่ควรจะเกิน หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตทั้งหมดนะวิธีการคำนวณเนี่ยอาจจะงงนิดนึงนะแต่เพื่อนๆลองฟังแล้วจับใจความตามผมนะสมมติเพื่อนๆมีต้นทุนอยู่ทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาทนะครับเพื่อนๆขาดทุนได้แค่ สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม สองเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยคือสองร้อยบาทถูกไหมครับถ้าเพื่อนๆขาดทุนได้สองร้อยบาทเนี่ยเพื่อนๆควรจะตั้ง stop loss ยังไงเนาะเพื่อนๆก็ลองดูนะสมมุติว่า เพื่อนๆซื้อบิตคอยน์ที่ราคาหนึ่งล้านบาทแล้ว stop loss ของเพื่อนๆเนี่ยคือ เก้าแสนห้าหมื่น บาทเนาะคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแปลว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะต้องเสียแค่สองร้อยบาทถูกไหมครับก็ให้เพื่อนๆกดเครื่องคิดเลขขึ้นมานะครับนำสองร้อยเนี่ยไปหารด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่ห้าธรรมดานะหารด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะบอกจำนวนที่เพื่อนๆควรจะซื้อในไม้นั้นมาก็คือ สี่พัน บาทนะครับแปลว่าเพื่อนๆควรจะซื้อบิตคอยน์ในไม้เนี่ยแค่ สี่พัน บาทก็คือในพอร์ตมีอยู่ หนึ่งหมื่น บาทลงไปแค่ สี่พัน ก็พอนะครับในการซื้อบิตคอยน์หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าบิตคอยน์มีการตกลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆก็จะเสียแค่สองร้อยบาทนะครับหรือก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเท่านั้นเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆจะวางแผนเนาะอันนี้เนี่ยเป็นการลดความเสี่ยงในการขาดทุนนะครับอย่างต่อมาเนี่ยนะครับคืออย่าใช้เงินร้อนเนาะอันนี้เนี่ยรู้กันอยู่แล้วทุกคนแหละแต่ทำได้หรือทำไม่ได้เนี่ยแล้วแต่ตัวเพื่อนๆเลยนะผมก็ได้แต่ความหวังดีที่บอกไปว่าอย่าใช้เงินร้อนเพราะตัวเราก็เคยใช้เงินร้อนมาก่อนใช้เงินร้อนที่ไรเนี่ยการตัดสินใจหรืออะไรเนี่ยมันหายไปเลยแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะเงินมันต้องใช้ไงมันรอไม่ได้นะครับมันค่อนข้างจะไม่ดีมากๆผมคิดว่าให้ค่อยๆรวยไปจะดีกว่านะครับไม่ overtrade นะครับแล้วก็ไม่เอาคืนเนาะวันไหนเนี่ยที่แบบเสียมานะครับไม่ต้องใจร้อนที่จะไปเอาคืนนะแบบเอ้ยเสียรอบนี้ไปขอคูณไปอีกสิบเลยแล้วกันนะครับเพื่อเทรดอีกเพื่อจะเอาคืนเนาะก็ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามีอารมณ์แบบนี้ขึ้นมาปุ๊บก็ให้หยุดไปเลยนะวันนั้นเพราะว่ามันเสียมาเยอะแล้วนะครับก็ให้ไปลองในวันอื่นแทนน่าจะดีกว่านะครับไม่ใช้ leverage เลยนะครับถ้าคุณยังไม่เชี่ยวชาญพอหลายคนนะครับชอบคิดว่าใช้ leverage เนี่ยจะทำให้รวยเร็วนะครับแต่ก็อย่าลืมนะว่า leverage เนี่ยก็เป็นตัวที่ทำให้พังเร็วเช่นเดียวกันนะครับเงินน้อยแต่อยากรวยเร็วนะครับก็เลยไปคูณยี่สิบคูณห้าสิบคูณหนึ่งร้อยเนาะแน่นอนว่าถ้าเกิดว่ามันถูกทางแล้วก็ take profit ในจังหวะที่ใช่เนี่ยมันดีอยู่แล้วแหละแต่ถ้าไม่ใช่ขึ้นมาเนี่ยพอร์ตล้างภายในไม่กี่นาทีเลยนะแล้วมือใหม่เนี่ยชอบติดกับดักคือก็ใช้อย่างเงี้ยไปทุกรอบเลยนะครับโอเคมันอาจจะถูกสักสิบไม้ต่อให้คุณแม่นเลยนะถูกไปร้อยไม้เลยคุณได้กำไรมาร้อยไม้เลยเนี่ยแต่พอโดนสักไม้หนึ่งที่แบบว่ามันจังๆขึ้นมาเนี่ยนะครับ พอร์ตแตกเนาะก็อันนี้เป็นเรื่องปกติมากๆเลยสำหรับคนที่แบบไม่ได้ตั้ง เอส แอล นะครับแล้วก็เป็นมือใหม่เนี่ยชอบบริหารความเสี่ยงไม่ถูกต้องนะครับอย่างต่อมานะครับจัดสัดส่วนเงินลงทุนนะไม่เอาเงินทั้งก้อนของคุณเนี่ยไปลงในแค่เหรียญเดียวเนาะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าคุณมั่นใจในบิตคอยน์มากๆเนี่ยคุณก็อาจจะลงบิตคอยน์ไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Ethereum สิบเปอร์เซ็นต์ บี จี บี สิบเปอร์เซ็นต์ Solana สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยก็แล้วแต่เพื่อนๆเนาะแต่ว่าอย่างน้อยก็ควรจะบริหารความเสี่ยงให้มีเหรียญอื่นไว้บ้างนะครับอย่างต่อมานะครับตั้ง stop loss และ take profit ทุกครั้งนะครับรับรองว่าถ้าเกิดคุณพลาดเนี่ยยังไงก็คุณก็จะไม่เจ็บตัวมากส่วนเวลาคุณกำไรเนี่ยก็จะได้กำไรค่อนข้างดีนะครับ แต่ยังไงก็ตามคุณก็ต้องดูกราฟหรือว่าดูข่าวหรือว่าดูอะไรประกอบด้วยนะไม่ใช่ว่าเราตั้งอะไรตลอดเวลามั่วๆเนาะมันก็ไม่ได้นะครับก็แน่นอนว่าอันนี้เป็นแค่การบริหารความเสี่ยงไม่ได้รวมกับปัจจัยการดูกราฟหรือว่าการดูข่าวนะครับคือเพื่อนๆต้องจำไว้นะว่าเราไม่จำเป็นต้องชนะทุกครั้งนะครับแต่เวลาเราแพ้เนี่ยขอให้เราแพ้แบบไม่หนักเกินไปสำหรับตัวเราเนาะมันก็จะดีมากๆเวลาเพื่อนๆเข้ามาสู่สายวงการเทรด crypto แบบมืออาชีพนะครับโอเคครับก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ